ไปแล้วนี่จะเป็นบั้งไฟล้านนะเนี่ยอย่างดูเดือดเลยนะตอนนี้นะเดี๋ยวสบายดีทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศบุญบั้งไฟประจำปี สองพันยี่สิบห้าเนาะอยู่ที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์อ่ะมันก็พากันจุดบั้งไฟอย่างดูเดือดเลยนะตอนนี้นะเดี๋ยวอ่ะมันจะจุดบั้งหมื่นบั้งแสนมีฮอตบั้งไฟล้านนะเนี่ยตอนนี้เอาสบายอยู่ตอนนั้นนี่จะเป็นบั้งไฟล้านนะแต่ว่าตอนนี้มันก็กำลังเอาขึ้นห้างนี่เตรียมเพื่อจะจุดนะนี่นะอันนี้บั้งไฟล้านเนาะก็ต้องติดตั้งดีๆเนาะเพื่อความปลอดภัยนะนี่นะอ่าตอนนี้น่าจะเป็นบั้งไฟแสนนะฮัดลงบานะนี่นะมันก็ทยอยเอาบั้งไฟอ่ะมาตั้งอยู่จุดเพื่อจะเก็บจุดนี้นะนี่นะ
ครั้งที่สี่ คอนเฟิร์มบอเอาครั้งที่สองจำปาลาวท่องเที่ยวและขี้คาด
นี่นะ
วางด้วยหนึ่งหกสองสามเป็นบั้งไฟแสนเป็นการจุดบูชาสำหรับบั้งไฟลานอยู่ครั้งที่หนึ่งเพราะยังบ่ทันแจ้งปีนำคณะกรรมการน้องบั้งไฟจำจำปาลาวท่องเที่ยวและขี้ข้านวางด้วยหนึ่งหกสองสามเนาะเยี่ยมขึ้นครั้งสองเป็นการจุดบูชา
จะเป็นบั้งไฟแสนนะเนี่ย ไฟแสน อ้าวนี่นะจะจะขึ้นนะอ้าวนี่เตรียมที่จะเอาออกไป
ทีมงาน
จุดนะเนี่ยนะ
ฟองเบียร์บวก
แน่ใจบัง
สายลุงหน่อย
บังไฟแซนเนาะนี่เนาะ
ลอยฟ้าเนาะ
อาจจะเป็นแซนเนาะเนี่ย
จุดถวายให้น้องไส้เนาะจุดถวายให้น้องไส้ซอมบี้
นี่นะจะมีมืดมีแซนนะ
จุดบูชาเพราะเป็นบั้งไฟลานครั้งสี่กวดกาขึ้นคอนเฟิร์มขึ้นสำหรับครั้งที่หนึ่งเนาะทีมงานฟองเบียร์บวก
ไปแล้วนี่จะเป็นบั้งไฟล้านนะเนี่ย ອ້າວ ກຽມແລ້ວນະ ວ້າວ
เอาทีมงานบั้งไฟแสนของทีมงานไลออนเวียงสวรรค์พุทธวงศ์ปานีแบงค์เนาะความครอบครัวกำลังติดตั้งในตอนนี้เนาะ สำหรับบั้งไฟน้อยเนาะพวกเขาบ่แนะนำให้จุดอยู่ในเดินเด้อเนาะเพราะว่ายานเกิดอุบัติเหตุเนาะบั้งไฟน้อยพวกเขาบ่แนะนำให้จุดอยู่ตามเดินนี่เด้อเนาะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเอากรรมการทุ่งเต็กครั้งที่หนึ่งคอนเฟิร์มครั้งที่หนึ่งของทีมงานไลออนเวียงสวรรค์พุทธวงศ์ปานีแบงค์ของครอบครัว
ນີ້ນະ ແລ້ວກໍ ຈະ ເລີ່ມຈູດບັ້ງໄຟ ລ້ານແລ້ວ ຕອນນີ້ນະ
เอามีบั้งไฟแสนน้องบั้งไฟใหญ่ขอให้บรรดา
ອ່າ ບັ້ງໄຟແສນນະ ດຽວ
ผู้ทรง สนใจก็สนใจ
ບັ້ງໄຟແສນນະ ຕອນນີ້ຈູດແລ້ວນະ
ไลออนเวียงสวรรค์เอากรรมการทุก confirm ความเป็นระเบียบความละเอียดเนาะทีมงานไลออนขอเชิญทีมงานไลออนขึ้นจุดหรือว่าจะให้ทางกรรมการเขาจุดให้บอเอากรรมการทุก
ໄຟ ແສນ
confirm กรรมการทุก confirm เอาไลออนเวียงสวรรค์เกียมจงขึ้นสูงสูงไปไกลไกลทำเวลาให้ได้ได้หลายสามสองหนึ่งไปก็เป็นการจุดบั้งไฟล้านในบุญประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะเกียมเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไป ລິບເມກ
ອ່າບັ້ງໄຟລ້ານເນາະໄດ້ບັ້ງທຳອິດເນາະ ເອີຄືຄືແຫຼະກໍຍັງມີຫຼາຍໆອ່າຫຼາຍໆບັ້ງຢູ່ເນາະບັ້ງໄຟລ້ານນີ້ເນາະຍັງບໍ່ໝົດເນາະ ກໍຈູດໄປເລື້ອຍໆເນາະຈົນຮອດປະມານຕອນແລງເນາະ ຄາດວ່າໜ້າຈະຮອດປະມານເຈັດແປດໂມງແລງປະມານນີ້ເນາະ ມັນກໍກະກຽມນະມີບັ້ງໄຟລ້ານອ່າແສນບັ້ງໄຟໝື່ນເນາະ
ກຸມເປັນຫັນສາເປັນຍັງໄງກຸມເປັນຫັນສາ ເອົາບັນດາຄະນະກຳມະການເຮົາກໍຈະເບິ່ງບັ້ງໄຟລ້ານບັ້ງທີໜຶ່ງເນາະຈຸດຕົກຂອງບັ້ງໄຟ ທີມງານບັ້ງທີສອງທີມງານຂາຍລົດ ບີ ເອັມ ບີ ນະຄອນຫຼວງ ວຽງຈັນ
ອ່າ ຄົນອ່າອັນນີ້ຄົນມາເຕົ້າໂຮມຢູ່ຈຸດໝົດຈຸດນີ້ນະມາໄລ່ເລີຍຮະ
เป็นจังไดทีมงานทางขายรถ บี เอ็ม บี จะพอบอทางสามและทางสี่เป็นอะไรทางสี่ทางส่วนทางสี่เกียร์คอนเฟิร์มทีมเองทางสี่สามสองหนึ่งไป
ວ້າວດຽວນະ ຄົນມາໄລ່นะเนี่ย
ขายรถ บี เอ็ม บี
นี่นะตะเกียบนะเนี่ย อ่าตอนนี้ก็กำลังคึกคืนเลยนะ จะเริ่มจุด จุดไปเรื่อยๆนะนี่น่าจะเป็นบั้งไฟแสนนะ เห็นนะแต้มแล้วนะ คนก็ยังไล่ไล่นะยังเจ้าเนาะ นี่นะก็กำลังเข้ามาอีกแล้วนี่ ว้าว สาว ขายเบียร์ ซื้อสองแถมหนึ่ง ว้าวสาวงามนะ ซื้อสองแถมหนึ่งนะว้าวม่วนม่วนม่วนนะ ว้าว
ประชาสัมพันธ์ก่อนเราเจ้าของรถกคสามห้าหกสาม สามห้าหกสามพร้อมด้วยรถหมายเลขทะเบียนห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามห้าหกสามสองคันรถของคันไหนขอความช่วยเหลือไปย้ายรถด่วน
ว้าวนะ คึกคืนเลยนะปีนี้ก็ คนมาไล่นะ
ขอขอบใจ
ใจ
คนมาเตเวียงนี่ไล่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิมาเช็คกันพี่น้องเป็นจังไงเมาแล้วบ่เมาแล้วบ่
เพราะว่าทึกวันวันอาทิตย์นะ ทึกวันอาทิตย์ฉะนั้นคนมาเตเวียงนี่ไล่เลย
ยังยังพี่น้อง VangVieng บ่ทันเมา ฮะ เอาเพลงขึ้นเพลงขึ้นพระสิใจทิพย์แล้ว เอาพระสิใจเออเอาเพลงขึ้นเลยโอเค เตรียมเด้อมาเพลงเลยนะร้องเพลงเลยนะจ๋า ขอเพลงอะไรคะ เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ย
คนก็กำลังมาอยู่นะคน
รอเมียพี่เบิร์ดโดย ทีมงานสิทธาเคเด้อ ทีมงานสิทธาเค
นี่นะยิงแรงๆแล้วก็ยิงยิงมันยิงมวนนะ บางคนก็ห้าก็มานะเนื่องจากได้ว่าฝนตกตัดเสานะ นี่ นี่อันนี้ข้าวหลามปิ้งไก่นะอยากเข้าก็สามารถมาลองกินได้นะข้าวหลามปิ้งไก่ปิ้งไข่ปิ้งข้าว
ปิ้งข้าวปิ้งไข่
ครบเลยเอ้นะหากะหามานะเยอะเยอะเยอะนะนี่ยังบ่หมดเนาะไล่เนาะเห็นนะกระจุดไปเรื่อยๆนี่นะมีข้าวหลามปิ้งไก่อ่าคนก็เริ่มเริ่มมาเรื่อยๆเนาะยังบ่หมดนี่นะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่จุดเอ่อ VangVieng อินเตอร์พาร์คนี่นี่นะเป็นสวนสาธารณะเนาะงามๆเลยก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจ ทุกทุกท่านทุกๆคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.